สวัสดีค่ะ Family Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้ Family Channel จะพาทุกคนไปแหย่ไข่มดแดงกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคุยกับมือแหย่ประจำบ้านกันนะคะ แม่จะเป็นคนแหย่ พ่อจะเป็นคนชี้เป้านะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ใช่ซ้ำแล้วว่า
อุปกรณ์พร้อมนะคะ
เอาเหยียบมันไม่ลองให้
ไปแล้วจ้า
ห่าง
โอ้รังใหญ่มากเลย
ใครวะ
มันมีแต่แม่นั่น
ใครอยู่
มีอยู่ด้วย
โอ้ย
ใครอยู่แม่ใครโอ้ใครใหญ่อยู่ได้น่ะน่ะ
เสียงก็เป็นบิดเหลวอย่างสี่ค่ะ
อะไรต้นยาง เป็นห้องอยู่บ่
ที่เป็นบิดบิด
หืม หลายบ่แม่
บ่ ห้างบ้านนี่
มันนั่นไข่ไหมหรือเปล่า
ห้าง
แม่ เจ้าเคยมาแย่มองนี่หรอบ่
มา คือหนึ่งแล้วก็โดน
แม่แม่จะแย่ไข่มดแดง ขายตลาดทุกวันนะคะ วันละกิโลวันละครึ่งกิโล อาชีพเสริม อาชีพหลักปลูกผักย่างปลาดุก แม่บอกแถวนี้เลาะมาหมดแล้วเขตปลาจีนเนี่ย เขตประจันตคาม นั่นบ่แม่ หน้าคนแย่ แม่หันหน้ามาดู <laughs> เดินหารังไข่มดแดงนะคะ คนแย่ก็แย่คนหาก็หา ปกติถ้าว่างก็จะไป ช่วยแม่แย่นะคะไม่ใช่ช่วยแย่ไป หิ้วถังแล้วก็ไปชี้เป้านะคะ หารัง เดินเข้าป่า มีไหม
ลาเก็บไว้อยู่แถวนี้ล่ะมื้อเช้า
ป่านี้มีเห็ดด้วยนะคะ เมื่อเช้าแม่มารอบนึงก็ได้เห็ด
ไข่หน่อยไม่เคยใหญ่เลย
ไข่น้อย
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งให้ ถ้ารังไหนไข่เล็กเราก็จะไม่แหย่นะคะ เราจะต้องเจาะเจาะดูก่อน
เจ้าของไข่อยู่เด้
ไข่น้อย
ฮะ
ไข่น้อย อู้สองรังเลย ว่ามันไข่น้อยวะแม่
ไข่หน่อย
มีแต่ไข่น้อยเป้งกับบ่มี ถ้าไข่เล็กเราไม่เอานะคะ แต่ถ้ามีแม่เป้งกับไข่ใหญ่ต้องจัดการมันค่ะ เราจะไม่เอาใส่แป้งนะคะ เขาบอกถ้าใส่แป้งมันจะเป็นหมัน
บ่ใครบ่
เราเอาไปแกว่งน้ำนะคะ
ไปแย่สองครั้ง บ่ใคร
ปีหน้าจะได้หาแย่ แม่จะแย่ไข่ขายทุกปีนะคะ ถ้าเป็นช่วงไข่มดแดง
บ่เห็นเห็นเนี่ย
ใส่แม่แบบเบิ่งก่อน
บ่เห็นดอกเป็นแง่
เนี่ยค่ะ เดี๋ยว นี่ โอเค สร้างรายได้ให้แม่วันละห้าหกร้อยนะคะ วันไหนดีก็ได้ เกือบพันนะคะ ไข่มดแดง คนชี้เป้าเยอะ
ไข่ใหญ่อยู่เด้
มีไข่แม่นวะ
อืม
เออเออมีอยู่ มดกัด คนนี้แผนกเก็บนะคะ พอหันหน้ามาดู
บ่บ่
หันหน้ามาเนี่ย
เนี่ยครับก็อันนั้นเลยครับ เป็นเหมือน
<laughs> แผนกเก็บไข่กับแผนก ขับรถนะคะ แผนกชี้เป้าให้แม่ น้ำพร้อมค่ะ คุณพ่อนะคะ เราแหย่ได้พอประมาณแล้วเราก็มาเทใส่ถังน้ำนะคะ ได้ปะ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าได้เยอะไหม
ไข่ใหญ่ เจอห้องนึง
เรากลับมานะคะ พอเศร้าขึ้นบ่
อืมเช้าอย่างผมกัดปุ่นตัว
อ๋อได้อยู่นะคะเราต้องไปคัดอีกที ไปแล้วไปที่อื่นต่อนะคะ สองตายายแหย่ไข่มดแดง
ฮะเดี๋ยวเราบอก เนี่ยก็พังเลย ลาก นี่เดี๋ยว กับข้างใน
มีบ่ สวะสวะสวะ
ใกล้
ได้ปะ ไอช่วงเช้านะคะแม่จะไปย่างปลาขายที่ตลาด สายๆมาจะมาแหย่ไข่มดแดง เข้าบ้านประมาณบ่ายโมงคัดไข่ไปขายตลาด แล้วก็เก็บผักเก็บอะไรไปขายตลาดนะคะแต่ช่วงนี้ไปนั่งตลาดไม่ได้ช่วงโควิดหาขายรอบบ้านนะคะ โพสต์ขายบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะแหย่ไข่มดแดง วันละห้าร้อยวันละพันแกไม่ได้เอาทั้งวันนะคะขายวันต่อวัน แหย่วันนี้ขายวันนี้นะคะไม่ค้างแม่จะไม่ค้างแล้วก็จะมีเวลา หาแค่ถึงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะเต็มที่ เผื่อเราไปคัดไปเลือกตัวเลือกไข่เลือกมดออกอีกกว่าจะไปวิ่งขายหรือไปนั่งตลาดอีกนะคะ แม่จะแหย่ทุกปี ปีหนึ่ง เริ่มแหย่ตั้งเดือนใดคือแม่ เดือนมีนาไปจนถึง ไปจนถึงเดือนไหนแม่ แหย่ตั้งแต่มีนาจนถึงมิถุนานะคะ